รู้จักไหมว่าพี่เป็นใคร
จ้างค่ะพี่ พี่เหน่งเหม่งจ๋ายใช่ไหมพี่
เป็นไง เป็นไง แล้วชอบมุกไหนของพี่มากที่สุดจ๊ะ
ถ้าหนูพูดไปพี่จะไม่โกรธใช่ปะ
ไม่โกรธบอกมาเลยพี่ปลื้ม
คือหนูอะโคตรชอบตอนที่พี่แบบยิ้มแห้งๆอยู่ในฉากอะค่ะ แล้วเขาก็เจาะเฟรมเข้าไปที่หน้าพี่แบบชัดๆอะคือแบบขำดีพี่คือแบบโคตรขำเลยหน้าพี่ขำแห้งได้ธรรมชาติมากพี่
ตลกสมัยนี้กลับไปนะ เดี๋ยวปวดหัวมั่งเดี๋ยวเมื่อยแขนบ้าง แต่พี่นี่เมื่อยขาอย่างเดียวเลยไอ้น้อง
เดินเรื่องเล่นทั้งคืน
ไม่ใช่ดิยืนอย่างเดียวไม่ได้พูดอะไรเลย
โอ้มันเฉียบมันเอง เองของพี่สุดยอดเลย
เฮ้ยนุ้ย
ว่าไงตักเพื่อรัก
เอ็งกับข้าเนี่ยรู้จักกันมาเนี่ยกี่ปีแล้ววะ
โอ้ยเกือบ20 ปีแล้วมั้ง
จากวันนั้น
จะมีเรา เราและนาย
จดจำไว้
ตลอดไปไม่ทิ้งกัน
ไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
โอ้ลืมไปเลยที่นายเคยสอนเราตลอดไอ้ลูกเนี้ยลืมตลอดเลย
เสียงมึงเพี้ยนท่อนเนี้ย
ไม่ทิ้งกัน
ไม่ทิ้ง
ไม่ทิ้ง
อย่างเงี้ยถ้าเกิดมึงยังร้องเพี้ยนนะกูจะทิ้งมึงนะ
โทษทีเรื่องไม่เอาเรารัก
เองรู้ไหมว่าข้าเนี่ยรักเองมากที่สุดเลยนะเว้ย
โอ้เรื่องนั้นเรารู้อยู่แล้ว
เพื่อนข้าก็มีเยอะแต่ข้าเนี่ยไม่เลือกคบกับใครเลยจำได้ปะสมัยก่อนน่ะ10-1อะ
2สิ10-2
มึงไปนอนหลับอยู่ไง
เดี๋ยวตามมา
ใช่ฝั่งนู้นน่ะ10 คน แต่เราอะมีอยู่แค่2เอง
ใช่
ข้าก็บอกกับเองว่าเฮ้ย เองเนี่ยไปหาใครมาก็ได้ให้ไอ้แก๊งนู้นเนี่ยยกมือไหว้ให้ได้
แล้วเราก็ทำตามนั้นได้ป่ะ
ใช่เองก็ทำตามข้าเลย
ใช่แล้วก็ไปพาพระมา พระมาถึงปั๊บไอ้พวกนั้นยืนไหว้ยังไหว้ไอ้แม่ไหว้มา
ไหว้ดิ
แล้วเราสองคนก็หนีรอดมาได้
ใช่
หลังจากนั้นก็โดนน่วมเลยคนเดียวเลย กูก็ทิ้งอะไรกับตั๊กเนี่ย เอ้ามันเป็นวิธีต้องเอาตัวรอด
วิธีเอาตัวรอด
แล้วมีวีรกรรมอีกไหม
วีอะไรเป็นใจ วีรกรรมของใคร
มีอีกไหม
นี่
มีอยู่แล้ว
โดนกับตัวผมเลยคุณเอง
ยังไงครับพี่
ร้านข้าวต้มก็ไปนั่งกันนะมองต่างคนต่างมองกันไปมองกันมาไอ้เราก็ไม่กล้าอยู่แล้ว ไอ้พวกนั้นมันพวกเยอะไงอาศัยพวกเยอะแล้วมีดอาวุธครบมือ เราจะลุกเช็คบินอยู่แล้วละโอ้โหล้อมเลยปากเลย ไอ้ตักมาพอดีกระโดดพุ่งเข้าไปโอ้โหไอ้พวกนั้นแตกฮือเลย
แสดงว่าหนังเหนียวแทงไม่เข้า
แตกตรงนั้นไงเรา ใครจะอยู่โอ้โหเลอะเหม็นไปหมด
แต่ก็เป็นวิธีเอาตัวรอดมาได้
แต่โอ้โหรักมาก
นึกออกใช่ไหม
รักมาก
จากวัน
นั้น
จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน
ช่วงนี้แยกๆกันสักพักก่อน
บอกไม่ทิ้งกันไงพี่
ไม่ทิ้งไม่ทิ้งอยู่ตรงนี้แหละ
รักกันตลอดไปเว้ย
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็ พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี